ไอ้เหี้ยถ่ายบ้านกูไอ้สัตว์ มาตูด
เอา เราจะเดินไปทางนู้นกันนะครับ
นี่นะครับ
นี่คือเสื้อทีมอะไรครับ
ทีมบาร์เซโลนานะครับ
นี่คือเสื้อทีมบาร์เซโลนานะครับ
ขายเสื้อนะครับขายเสื้อนะครับ
ขายเสื้อนะ
ตัวละ50 บาทนะครับ
ตัวละ
ผมจะโดนยึดแล้วนะครับ
50 บาท
<laughs> ถึง8 ล้านบาท
ปะ
เดี๋ยวติดเรื่องกันได้ เก
โอ้ยเห็นหน้าสนาม เห็นผม ผมขอกินน้ำก่อนนะครับ ขอกินน้ำก่อนนะครับ
น้ำหี น้ำหีห่ออะไรฮะน้ำ
ยุอะไรวะตุ่มตุ่มตุ่ม
มาแล้วทำไมมึงพูดติดตามน้อยมาทำไมพูดติดตามน้อย เอาไม่รอกัน
ครับผม
ไม่รอกัน
โว้เลย นี่นะครับนี่นะครับ
โฆษณาขายเสื้อนะครับเสื้อทีมบาร์เซโลนานะครับ1 บาท นี่นะครับคนที่จะมาแย่งบอลคนบ้า
น้ำใครนี่น้ำใครนี่นนท์
มาเรามาถ่ายคลิปเตะฟุตบอลเข้าประตูกันนะครับ
โอ้ย ไม่เดี๋ยวจะยิงก็
น้ำเราอยู่นี่
แล้วน้ำพึกอ่ะ โอ้ยแล้ว
น้ำเราอยู่นี่
น้ำนนท์อ่ะ
น้ำเราไม่รู้หายไปไหน
ขอ
น้ำเราอยู่นี่
ตัวไหน อัดมา2 นาทีแล้วยังไม่หยุดเลย โฆษณาปืนนะครับปืนโกเต้นะครับซื้อมา20 บาทข้างโรงเรียนนะครับโรงเรียนนะครับโคตรดีเลยนะครับ โคตรดีเลยยิงได้ดีมากเลยนะครับไอ้นี่ไม่เกี่ยวครับนี่ดีนะ
ขายเสื้ออยู่ตลอดเลย
มันมีปืนที่ฉีดน้ำกันนะอันนี้แต่ไม่เกี่ยว เตะไหมเตะไหม ปัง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  ยิงดีนะครับยิงดีนะครับ